ทุกม้าในขณะนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยออกจากซองครับ ม้าออกแล้ว ขณะนี้ มณีการเป็นตัวนำ อินเนเจนที่สอง ขณะนี้มณีการเป็นตัวนำ บ๊อบบี้ที่สองกินเนเจนที่สาม ถัดไปเป็นสาวนาวี สาวอ่างทองและพูนเฟเวอร์ ที่โค้งป้ายเก้า มณีการเป็นตัวนำอยู่ บ๊อบบี้ที่สองกินเนเจนที่สามสาวนาวีที่สี่พูนเฟเวอร์ที่ห้าถัดไปเป็น สาวอ่างทอง ที่ป้ายคือโค้งป้ายเจ็ด มณีการเป็นตัวนำบ๊อบบี้ที่สองแล้ว ถัดไปเป็นสาวนาวีกินเนเจนบ๊อบบี้และสาวอ่างทอง ที่ป้ายหกจะออกทางตรง บ๊อบบี้เริ่มแดงทางนอกเป็นตัวนำ สาวนาวีเริ่มแดงขึ้นไปตัวหนึ่งแล้วขณะนี้สาวนาวีเป็นตัวนำ บ๊อบบี้ที่สองคุณเปเวอร์ที่สาม ขณะนี้ สาวนาวีเป็นตัวนำคุณเปเวอร์ที่สองแล้ว ถัดไปเป็น ดาราวัน